ดอก พอกูซดอยู่ในอันกระจกกูนะออกมากูได้ใส่เสื้อ
นี่อย่างไรมีอย่างเซอร์ไพรส์กัน
เสื้อไพ่เสื้อเพ่ยสักอย่าง
ผมน้องยาวป่ะผมน้องยาวป่ะ
โอ้เนี่ยไปเลยผมยาวเปียงกลางหลังกะไปห้องครัว
อย่าง exclusive อย่างกันนอกนี่
ไปรีวิวไปรีวิวอ่ะไปขอบคุณ FC หน่อย
เปิ้ลมากะ
บะมา กู
ขอบคุณใหม่ อ้าวเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์มาก
ไม่ใช่เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์มากค่ะ
ใช่ FC จากจันทบุรีซึ่งเป็นเพื่อนของเราเอง ส่งอันทุเรียนมา เจ้าเป็นทุเรียนราดำข้างในมันเลิศมาก
โอ้ถ่ายคลิปกับ ขอประกาศก่อนนะคะก่อนจะขอบคุณ FC นะคะ สวัสดีค่ะอันนี้ไทย น้องงามก็ออกกล้องน้องงามก่อน
เหมือนไงมาเหมื
บางงามกะเหมือนยัง
อนคุณป้าคุณยายต่ำเจียงไฮ้นะ
พี่เคยห่างก่อนสมัยเป็นกระเทยน้อยเป็นกระเทยน้อยเราชอบมากอย่างเงี้ยเป็นสาวเป็นนางใครนะคะหยุดที่จะทะเลาะกับโอเด็ตนะคะกับตรงๆหยุดเดี๋ยวนี้เพราะเรามีเปลือกทุเรียนค่ะ
บุรี
อ่ะเข้าเรื่องกันก่อนขอบคุณนะคะขออนุญาตขอบคุณนะคะจาก
ไม่ใช่
จังหวัด
จันทบุรี
จันทบุรีฮิ
คุณ
มีฮิก่อน
ไม่ฮิค่ะระยองระยองโป้น
มี ระยองฮิสั้นจันฮิใหญ่ตราดอยู่ไกลเลยไม่ค่อยมีฮิ
โอเค
ฟังสำเนียงนั้นน่ารักดี มันเพราะตรงฮิมีเล็กมีใหญ่อันนี้ทุเรียนจาก
คุณฝน
คุณฝนจันทบุรี
แฟ นของคุณบิ๊ก
แฟนออวิกวรวัฒน์นะคะ
แม่นเจ้า
แฟนของคุณบิ๊กวรวัฒน์คุณขอย้ำอีกครั้งนะคะขอบคุณจันทบุรีคุณฝนแฟนของคุณบิ๊กวรวัฒน์เขื่อนเนี่ยก็
เจ้าเขื่อนอะไรไม่รู้อะ
เขื่อนอะไรไม่รู้ช่างมันขอบพระคุณนะคะได้รับถึงมือของโอเด็ตและพี่ตรงๆเรียบร้อยแล้วขอบคุณที่พี่ตรงๆเอามาเซอร์ไพรส์ด้วยขอบคุณคุณฝนและก็คุณวรวัฒน์ค่ะ
แต่ว่า มือกูนะ มี โดนเปลือกทุเรียนสุดฤทธิ์นะพี่น้องเหยพอนี้ ปอกให้ดารา อันนี้จะ อย่าง
อันนี้3 จุด
วรวัฒน์อิบะแต่มีดีเทลเป็นอย่างเจ้า
อ๋อ กะ กินได้เลยใช่ไหม
ไปกินโชว์
อันนี้แม่เตรียมให้หนูใช่ไหมคะพี่ตรงๆ
แล้วมึงก็ต้องแบ่งไว้ให้พี่สีแบ่งไว้ให้หนึ่งตัว
แบ่งไว้ให้เบิร์นน้อยแล้วหรอ
ให้มันอย่าง
เบิร์นมาก
มันน่ะก็ต้องหิ้วมาฝากมึงอ่ะ
เบิร์นมาก
เป็นกระเทยจะไปเลี้ยงผู้ชายแหมอีนี่
เบิร์นมาก
เรื่องของเบิร์นจะเรื่องของกู
เฮ้ย
ลำก่อน
มันกรอบไปสอง
เพราะว่าถ้าทิ้งไว้อีกหลายวันคือความเป็นกรรมฐานมันจะหนักอ่ะ
กะ
แล้วเราจะอืดนะ แล้วเราจะไปกินแอลกอฮอล์อย่างนี้ก็บ่ได้ละมันอันตรายมาก
ไม่ได้ใช่ไหม เอาวันนี้มีคอนเสิร์ตมีร้องเพลงอ่ะจุจะกินแม่แรงได้เหรอ
เอาก็เว้นช่วงได้อยู่กะ โอ้นะก็ตั้งนอกเป็นอะไรอย่างก็เพิ่นว่าทุเรียนราดำอีกะตอนแรกก็ว่ามึงจะส่งของเป็นห้ามาให้กูกินกะอีเนาะ
ทุเรียนนี่นะเจ้าทุเรียนเนี่ยมันจะมีพันธุ์ชะนี มีพันหมอนทองมีพันก้านยาวแต่พันงาดำงาดำเนี่ย
แล้ว ราดำ
ราดำเพิ่งเคยได้ยินครั้งแรกแต่
ไม่มันเคยมีข่าวแต่ข้างในเนี่ยเห็นก่อนแกะออกมานะโอ้พูใหญ่ๆเออพลูอ่ะ
ฮะ ยวงยวง ครูภาษากลางค่ะภาษาเมืองพี่โตเขาเรียกยวง
เอาเป็นยวง
ยวงแต่ปี้แต่มันแบบเละเหมือนที่เราซื้อไปให้พ่อกับแม่หาแล้วเนาะที่เราปีกยังไงอ่ะ
อันนั้นมันคือมันพร้อมกินกับข้าวนึ่งได้เลยอย่าคน
แต่นี่มันกรอบ
บ่ใจคนเฒ่าบ้านเฮาอ่ะชอบกินนี่ยังยายหอมนี่นะ
เละๆนะ
เจ้าเละๆแหลวๆท่านเนาะ
แต่เราซ่อมอีเนาะยวง
อันนี้บ่ใจแล้วเฮาต้องกินแบบกรอบนอกนุ่มใน
ขออนุญาตกินอวดนะคะ ฝากไปถึงคุณฝน แล้วก็คุณเบคด้วยว่าอร่อยกรอบมากแต่ถ้าจะดีที่สุดนะคุณฝน เอาคุณเบควรวัฒน์มาให้โอเด็ตกินด้วย
อืม
ฉันชอบเขา
ไม่เอาสิ
พูดออกสื่อได้ไหมอ่ะ
อย่าออก
ถ้าเป็น FC เขาได้ไหม
เออรอมันดังก่อน
ไปตองตัวมันต้องกินเนาะตัวตุ้ยแล้วตัวไม่ขี้ปุ่มเหมือนพี่สาว2000ตัวต้องกินเพื่อจะเก็บเพื่อเบิร์นโอเค
อืม มีตองไก่ตองปองฮะ หวานเหมาะจวก โอเคเจอกันที่งาน เกษียณ
พ่อกำนัน
กำนันใช่ไหมพ่อกำนันบ้าน
ตำบลพ่อกำนันตำบลสำราญราษฎร์
โอ้พ่อกำ
อำเภอดอยสะเก็ดแล้วก็ต้อนรับผู้ใหญ่บ้านคนใหม่
โอเคแม่แรง
คืนนี้เจอกันค่ะ
กระเดว อาบน้ำอาบ หนองเสร็จเรียบร้อยแล้วน้องโอ๊ตจะมาห้าพอจะไปซอกกินไปกินตำส้มกัน
ตอนกินน้ำส้ม แล้วก็ร้อนถึงหน้าผา
มัวปอกทุเรียนอย่าตะเกียโอ๊ตมันส่งข้อความมาบอกว่า พี่เราไปกินอย่างก็หมูกระทะกันบ่อีวะกูว่าอีโอ๊ตมึงเป็นผีบ้ากันยังมากินหมูกระทะไอ้ตายอย่างมาตอนนี้เนาะ บ่จ้ายวะเนาะ
ป่ะวางกล้องก่อนปีวางกล้องมากินแล้วกัน
โอเค
ไปแล้วค่ะ อร่อยมาก
บ๊ายบาย